ดมหน่อย กลิ่นแม่ง <laughs> น้ำหอมแบบที่ complex ที่แบบนะ
มีสตรอเบอรี่แบบ
น้ำหอมที่ high quality อ่ะกลิ่นแบบว่า
กลิ่นแบบ
complex มาก
คือกลิ่นไม่ over ferment เหมือนในที่พาส แต่มันเป็น tropical fruit ค่อนข้างชัดมากๆ โอ้โห
ตัวนี้มีความพิเศษนะครับพี่
ก็เป็นสายพันธุ์ดั้งเดิมนะครับ จริงๆแล้วก่อนที่จะเป็นอาราบิก้าเนี่ย มันก็คือ จะเป็น Coffea eugenioides กับ Coffea canephora รวมกัน จึงกลายเป็นอาราบิก้าขึ้นมานะครับ อันนี้คือเป็นต้น ของตระกูล เหมือนเป็นพ่อของอาราบิก้าอีกทีหนึ่ง
เริ่มแล้วนะครับ
โอเค
ตัวในตำนาน
ที่40 วิ
กลิ่นดีมาก กลิ่นมันไม่ได้แบบเหมือนพวกแบบเอทิหรือพวกอะไรเงี้ยนะกลิ่นมันดูแบบทึบๆนิดนึงอะไรเงี้ยไม่ได้แบบ
ใช่ กลิ่นมันเหมือนผลไม้มัน
ผลไม้
intense อ่ะ
ใช่ใช่ใช่
มันแน่นๆอ่ะ
มันแน่นๆนิดนึง
ช่วงนี้เป็นช่วง สกัดเพื่อดึงรสชาติออกมาเยอะที่สุด เทครั้งที่3นี้ ต้องโฟกัสหน่อย
ต้องเทเน้นตรงกลางเหรอครับ
ใช่ เพื่อให้เกิด turbulence ในการสกัดที่เยอะขึ้น สุดท้ายก็เทสั้น จบรอ30 วิ2 นาทีครึ่งจบ มีความเป็นชาในช่วงที่เริ่มต้นช่วงแรก จากนั้นตามมาด้วย mango pineapple jam จากนั้นจบด้วยช็อกโกแลต มีความ sweetness นี่ medium to high Acidity light ครับ แอปเปิล body medium juicy พอกินคำที่สามนี่ sweetness นี่ยิ่งขึ้นไปอีก
อืม
สุดยอด
<laughs> มา
วิอร่อยตัวรีบกินดีที่ไม่อยากพูดต่ออยากให้ตัวรีบกิน
อื้อหือ
คำแรกๆจะรู้สึกว่ามันเป็นชาแล้วรู้สึกแฟดๆหน่อย แต่พอจิบไปเรื่อยๆเริ่ม
อื้อหือ
มันจะรสชาติดีขึ้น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 
อะไรวะมันเหมือนแบบ
เหมือนชาผลไม้อ่ะ
เออแล้วเป็นชาผลไม้ที่แบบพีชแบบชัดชัดเลยแบบพวกแบบพีช อ่ะเหมือนแบบ
tropical fruit อ่ะ มีสตรอเบอรี่ด้วยอ่ะ
อะไรวะเดี๋ยว โอ้สตรอเบอรี่นี่
นี่คือตอนแรกตอนร้อนไม่มาแต่พออุ่นแล้วเนี่ยสตรอเบอรี่มาสตรอเบอรี่พร้อมกับ mango
อืมสตรอเบอรี่ขึ้นมาก่อนแล้วก็จะไปโทนพวก mango พวกแบบ
พวก tropical fruit
อืม
ผลไม้สีเหลืองๆเยอะๆเลย
เหมือนกินนะเนี่ยอะไรวะ ผลไม้แบบ คือมันชัดมากอะผลไม้อะ ผลไม้ชัดมากๆแล้วก็ไม่ได้มา อันเดียวด้วยมาแบบ
ใช่มันมาเป็นลูกๆเลยอ่ะ
แล้วมันหวานพอดีอ่ะ มันไม่ได้แบบหวานแล้วก็หาย
มันหวานแบบ lingering sweetness หวานแบบยาวๆ
อืมหวานแบบวนไปวนมาวนไปวนมาแบบเอ้ย เออ
ต้องชมคนคั่วครับ
เออ
brewboy คั่วดีมาก
ก็ต้องขอบคุณ brewboy มากๆนะครับคั่วแบบสุดอ่ะ มันละมุนมากอ่ะหวานละมุนมาก
โคตร super sweet เลยอะ
<laughs> เป็นแบบ high quality sweet ด้วยนะ คือมันไม่ได้แบบแค่หวานเฉยๆอ่ะมัน แล้วไม่ได้หวานพวกน้ำผึ้งด้วยนะ เป็นหวานแบบผลไม้
ใช่
ผลไม้แบบ
เหมือน high quality อ่ะ
<laughs> อืม
slurp นี่ กลิ่นชัดขึ้นนี่ขนาดไม่ slurp นะยังชัดอย่างนี้เลย slurp แล้วจะมีความเปรี้ยวขึ้นมานิดนึง
อืมอืม
slurp แล้วเหมือนมีความเปรี้ยวของ เหมือนสับปะรดอะ ที่มีความเปรี้ยวและความหวานอยู่ในตัวมันเอง
สับปะรดสับปะรดหวานๆอ่ะสับปะรดที่แบบเออ
ฉ่ำๆภูแลอย่างนั้นนะแบบ
อย่างนั้นเลยอ่ะ
ภูแลแบบ
มันจะเข้าไปที่แบบข้างในหน่อยแต่ไม่ถึงกระแทงแต่คือมันเปรี้ยวขึ้น
ใช่
มันจะเปรี้ยวขึ้นอ่า
ถ้า slurp นะแต่ถ้าไม่ slurp มันจะหวาน
อ่า
แบบลิงกะลิงแบบวนไปวนมาอยู่ในปากราวมากเลย
<laughs> นี่อ่ะ
มีอีกมีสารอีกไหมเนี่ย
เหมาหมด <laughs>
<laughs> เหมาหมด
เออ
โอ้โหหมดแล้วชุ่มคอมากตอนนี้
ไม่มีที่แบบรู้สึกว่าไม่ดีเลยอะหมายถึงว่าปกติเรากิน กาแฟมันจะต้องมีแบบอ่ะไม่เปรี้ยวแทงเหงือกนิดนึงก็ต้องมี after taste ที่มันเฟื่อนหรือว่ามันฝาดนิดนึงหรือมันต้องมีจุดผิดบ้างอ่ะ
อ่าอ่า เออเออ
ในการกินหนึ่งครั้งอ่ะมันจะไม่แบบ perfect ร้อยอ่ะแต่อันเนี้ยแม่งราวแม่งวน
ใช่ มันราวมากอันนี้แบบหวานแบบ
<laughs>
วนอยู่ในปากนี่นานมาก
แล้วอุณหภูมิเปลี่ยนแม่งไม่ได้ทำให้ drop เลยนะคือยิ่งดียิ่งดี
คืออุณหภูมิเปลี่ยนแล้วรสชาติเปลี่ยนแบบ เปลี่ยน แล้วมันดีขึ้นเนี่ยอย่างตอนนี้ก็เหมือน after taste กลายเป็นแบบพวกแบบดอกไม้อะไรขึ้นมา ตอนเนี้ยเหมือน ติดคออยู่เลยเนี่ย เออแม่งดีว่ะ
โอ้ ปาร์คส่งมาน้อยนะเนี่ย
โอ้ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณ brewboy ขอบคุณปาร์คนะครับ เป็นสปอนเซอร์เอามาให้ทานเอามาให้ทดลองนะครับ
โคตรดีอ่ะ
ถ้าไงอุดหนุนที่ brewboy ได้นะครับอันนี้
ให้ติดตามตัวอื่นด้วยเนาะของบิวบอย
ใช่ใช่ดีดี
เพราะว่าโทนการคั่วคืออันนี้ถ้าแบบฝีมือไม่ดีก็เสียของเหมือนกันนะ
ใช่ใช่อันนี้คั่วแบบ ผมรู้ว่าคั่วยังไงดีกว่า
อ่าฮะ
คั่วให้มันแบบ flavor ออกเยอะๆแล้วไม่ไหม้อย่างเงี้ย เพราะอาจารย์คนเดียวกัน
ถ้าคั่ว
แต่เราไม่บอกครับมันเป็นเขาเรียกว่า secret นิดนึงอะไร
เป็นเคล็ดลับก้นกุฏิ
ใช่
แต่ว่าฝากให้ติดตาม
ฝากติดตาม
เดี๋ยวเดือนหน้านะครับของ โมโมโต้ ของ
เดือนนี้แหละเดือนกันยานี้แหละเดือนกันยานี้เพิ่งมาถึงเมื่อเย็นนี้เองก่อนมาเนี่ยเพิ่งมาถึงเลย
เดือนนี้ใช่ไหมโอเค เดี๋ยวลอง
<laughs> ฝากติดตามที่ koffandbun นะครับ
เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวไปติดตาม brewboy ทำไมไม่มาถือว่าอะไร โอเค
ครับ
วันนี้ก็ประมาณนี้
ครับ
วันนี้ก็เป็นทั้งตากล้องแล้วก็เป็นผู้ร่วมเหตุการณ์การชิมครั้งสำคัญนี้ด้วยนะครับ ก็ สุดๆจริงๆ เป็นกาแฟที่ดีที่สุดในรอบๆหลายเดือนเลยครับ
อ่าฮะยัง มันมัวโอเค ชัด
น่าจะบอกถ้าเป็นกาแฟดริปก็ดีที่สุดในรอบปีครับ
อือหือ ใช่เลยตัวนี้
สุดยอด